สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทาง Channel YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทาง Channel YouTube เช่นเคยนะครับก็คือกลุ่มเลข สามสองแปดหก นะครับ สามสองแปดหกเวยตั้งชื่อว่าลงมือด้วยแรงใจนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันเลย ก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะไม่ซ้ำกันเลยก็มี สามสองสองสาม สองแปดแปดสอง แล้วก็ หกแปดแปดหก โอ้สามคู่นี่เก่งเรื่องการเงินการทองทั้งหมดเลยนะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครอยากชมเลขสามตัวนะรีวิวสามตัวก็กลับไปชมย้อนหลังได้ที่กลุ่ม สามสองแปดแปดสองสาม แล้วก็ สองแปดหกหกแปดสอง นะครับเลขคู่และเลขสามตัวเนี่ยทำรีวิวแบบภาพรวมนะไม่มีการสลับตำแหน่งไม่ได้ fix ตำแหน่งนะครับลง detail อาจจะ เป็นการอ่านแบบภาพกว้างๆเนาะไม่ได้การอ่านแบบเจาะตำแหน่งแบบสี่กลุ่มนี้นะครับใครอยากดูพื้นฐานย้อนหลังกลับไปดูได้นะอ่ะมาเรามาเจาะตำแหน่งกันว่า สามสองแปดหกเนี่ยลงมือด้วยแรงใจ มันเป็นอย่างไรนะครับ คุยก็ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนเลยนะครับคนลงท้ายเลขหกครับจุดเด่นอยู่ที่สติปัญญาดีเปิดกว้างยอมรับทุกสิ่งนะ แต่ก็ต้องเป็นแนวทางที่ตัวเขาเองชอบนะ สะดวกแบบนี้เลขหกท้ายนี่คือเลขฉันสะดวกแบบนี้นะ นะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขแปดสะดวกแบบนี้ไม่พอสิอ่าสะดวกแบบนี้ไม่พอมันต้องเป็นเรื่องใหญ่เรื่อง แบบบิ๊กโปรเจกต์นะครับ อะไรที่แบบมาซึ่งแบบอยากจะ สมมุติว่าใจอยากได้แบบเนี้ยมันก็ต้องได้อะสมมุติว่าช่วงเนี้ยอยากจะแบบทำเป็นแบบ อ่าช่วงนี้เทรน เอ ไอ กำลังมาใช่ไหมการทำโปรแกรมก็แบบนั่งเล่น เอ ไอ ทั้งวันอะทำภาพทำ วิดีโอทำคลิปอ่ะ เอ ไอ ทำยังไงบางคนเนี่ยถึงกระทั่งลงทุนไปเรียน นึกออกใช่ไหมถ้าชอบสนใจอะไรต้องเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มเสมอสำหรับแปดหกหกแปดเป็นคนโทษทำตามแรงปรารถนา <laughs> นะครับทำตามแรงปรารถนาอย่างแท้จริงเนาะ แรงใจนี่เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นนะครับที่มาของคำว่าแรงใจเนี่ยนะอยากทำอะไรนี่ต้องได้ทำตามแรงปรารถนาตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขสองเขาจะค่อยๆทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆอธิบายสิ่งที่เขาเป็นให้คนอื่นเข้าใจได้อย่างละมุนละม่อม เข้าใจนะเออที่แบบมีแรงปรารถนาอย่างนี้เพราะว่ามันมีเหตุแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเราชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้เราว่ามันน่าสนใจปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คนรู้สึกว่าไอเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยากเฉยๆ แต่มันมีความรู้สึกว่า ไอ้คนคนเนี้ยมันอยากแล้วมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะไม่ค่อยทิ้ง จะค่อยๆดูแลสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอ่ะอยู่ได้ไปเรื่อยๆนะนี่คือจุดเด่นนะแต่จุดด้อยก็คือ มันจะแบบว่า คือจะมีอารมณ์ที่แบบอยากได้ต้องได้อ่ะ ถึงมันจะไม่ใช่เป็นคนแบบอารมณ์แรงๆแบบสามเก้าแต่มันจะเป็นคนที่แบบ ต้องทำต้องทำให้ได้ ต้องแบบ คือถ้าถามว่าอยากให้เขาเปลี่ยนใจแทบจะไม่เปลี่ยน เปลี่ยนยากมากถ้าแบบใจนี่อยากจะได้สิ่งไหนนะต้องได้มาอย่างนั้นนะครับแต่ทีเด็ดก็คือไม่ใช่แค่ใจอยาก ไม่ใช่แค่คิดวนอยู่ในหัวว่าอยากได้ต้องได้ลงมือทำด้วยตำแหน่งลงมือทำเนี่ยหรือว่าตำแหน่งปฏิบัติการมันเป็นเลขสามไง อ่าต้องอะไรที่ต้องทำจนแบบ ทำให้ฝันนั้นเป็นจริงพร้อมจะทำพร้อมจะช่วยอะไรที่มัน หนักหนาสาหัสสากรรจ์หรือท้าทายไงเฮ้ยต้องได้ลองต้องได้ลองอ่าเรื่องแบบนี้สมมติว่าอยากจะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ยกตัวอย่างแบบ ศึกษาอยากศึกษาเรื่อง เอ ไอ ตั้งใจทำเลยไปนั่งเรียนอย่างดีเลย ทำจนเก่งอ่ะทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกจนแบบ เอ ไอ เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้ อ่าเทคโนโลยี เอ ไอ นะ นี่แหละ คนสามสองแปดหกนี่แหละ แรงใจ ให้มาซึ่งความสำเร็จนะครับทำอะไรก็ตามทำด้วยแรงใจแรงปรารถนาที่มันจะต้องมีอันนี้คือมุมดีนะ แต่ถ้าแรงปรารถนาสิ่งนั้น ผมเคยเมื่อเมื่อเมื่อเช้าก็มีนะครับคนมาปรึกษาว่าเลขน่ะ มันจะบอกได้ไหมว่าเราเป็นคนดีหรือไม่ดีมีสองสามอยู่ในนั้นด้วยสองสามทำให้ผมเจ้าชู้ไหม สำหรับผมนะคุณไม่ต้องไปซีเรียส <laughs> เพราะเลขมันบอกไม่ได้หรอกเป็นคนดีไม่ดีผมก็ไม่ได้กำหนดว่าเลขเนี้ยมันทำให้เอ๊ะ ให้คุณเป็นคนเจ้าชู้ไหม ถ้าคนเจ้าชู้มันก็เป็นคนไม่ดีอ่ะเออถ้าเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนไม่ดีอ่ะ นึกออกใช่ไหมคุณจะเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าเออถ้าเป็นคนไม่ดีอ่ะมันก็เจ้าชู้แหละแต่ถ้าคุณเป็นคนดีไม่มีทาง ต่อให้มีเลขนี้ก็ตามถ้าคุณเป็นคนดีจริงๆคุณอยู่ในศีลในธรรมนะจริงๆนะจบไม่ต้องไปสงสัยอะไรทั้งนั้น นะครับอ่ะนี่คือส่วนท้ายคราวนี้มาดูส่วนหน้าส่วนหน้านี่ผมชอบมากกว่าส่วนท้ายนะส่วนท้ายจะมีความคิดการตัดสินใจอะไรที่แบบต้องรู้มาทำแล้วได้ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ส่วนหน้าคือ เป็นคนที่เข้าถึงคนเก่งเข้าถึงคนง่ายเปิดเผย แล้วก็เป็นคนที่ เวลาวางตัวเขาชอบวางตัวให้ดีเสมอวางตัวให้ออกมาดูดีให้ออกมาเหมือนเวลาที่เราจะไปออกงานอะไรต้องแต่งตัวจัดหนักจัดเต็มอ่ะประมาณนั้นอ่ะให้เกียรติสถานที่ชอบใช้คำนี้ใช่ไหมให้เกียรติสถานที่ อ่าไปงานไหนก็ตามต้องแต่งตัวให้มันถูกกาลเทศะไม่พอต้องดูดีด้วยอ่าแล้วเวลาพูดจากับใครนะ ต้องใช้คำแบบ คำพูดสละสลวยสองแปดหกเนี่ยนะสองแปดหกใช้คำพูดสละสลวยแต่ก็พูดดูแบบว่า เออ มีความแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อยๆนะครับบุคลิกแบบนี้ผมว่าดึงดูดคนได้ดีนะชอบเข้าสังคมด้วยนะครับคนเลขกลุ่มนี้นะ ยังไงก็ถ้าชอบนะก็ลองพิจารณาดูสำหรับสี่ตัวหน้า นะครับ นี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะเรื่องต่อไปเรื่องของความรักแล้วกันขอพูดความรักทั้งสาม สอง สอง แปด หก แปด สามคู่นี้แรงปรารถนานี่มาเต็มเหนียวมากเลยครับแต่แน่นอนว่าทั้งสามคู่เนี่ยแค่เลขคู่ของเขาเองก็ดึงดูดดีแล้วทั้งบุคลิกสองสามนี่เข้าหาคนเก่งสองแปดก็ดูแลเอาใจใส่คนดีหกแปดนี่แบบสายเปย์ด้วยใครอยากได้อะไรใครอยากถ้าถูกใจเนี่ยเต็มที่ โหแบบนี้ หัวกระไดไม่แห้งครับ คนเข้ามาไม่ขาดสายถ้ายังไม่มีแฟนนะ อ่าแป๊บเดียว ไม่ไม่เกินสองวัน <laughs> ประมาณนั้นนะ ไม่เกินวันสองวันนะ ได้แน่นอน แต่คราวเนี้ย ด้านด้อยมันก็คือ <laughs> ถ้ามีแฟนแล้วแรงดึงดูดมันเยอะต้องระวังนะครับเพราะคุณเป็นคน friendly เข้าถึงคนเก่งเข้าถึงคนง่ายนะครับพูดจาอะไรก็จะแบบดึงดูดผู้คนได้ดีถ้าแฟนคุณเข้าใจนะก็จบแล้วตัวเองตัวคุณเองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเลขดึงดูดแบบนี้มันต้องมีศีลธรรมเยอะๆศีลข้อสามนะในศาสนาพุทธนะศีลข้อสามเนี่ยท่องไว้ให้มั่น นะครับรักเดียวใจเดียวนะ อย่าไปยุ่งกับลูกเมียชาวบ้านคนอื่นนะ ดีครับดีแน่นอนนะดีแน่นอนแต่ถ้า ศีลข้อสามไม่มีนะเลขกลุ่มนี้มันพาเตลิดไปไกลมากนะครับมันจะมีลักษณะของความแบบแรงดึงดูดนะเนาะถ้าเราเป็นคนแบบไม่มีศีลธรรมในใจอะมันก็แบบเจอคนนี้ก็ชอบคนนั้นก็ชอบนะเออเข้ามาก็ได้หมดอะไรเงี้ยเออไม่ใช่แล้ว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นคุมหน่อย อ่าคุมหน่อยคุมหน่อยนะครับคุมศีลธรรมในใจให้เยอะๆหน่อยแล้วจะดีนะครับเพราะเป็นคนที่ friendly แล้วก็เข้าหาคนเก่ง นะครับแรงดึงดูดมันสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูนะ ผมไม่ตัดสินนะ <laughs> เพราะว่าเลขมันตัดสินไม่ได้มันบอก คือจากที่ประสบการณ์ทำนายมาเป็นหมื่นหมื่นเป็นโอ้โหผมว่าน่าจะเกินหลายหมื่นนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเลขมันไม่สามารถบอกได้ว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้คุณมีเลขนี้ไม่ต้องกังวลเพราะถ้าคุณเป็นคนดีฝังในจริงๆอ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่เกิดแน่ๆเรื่องไม่ดีนะครับโอเคนี่คือเรื่องของอ่าความรักสุดท้ายเรื่องการเงินครับกลุ่มนี้เต็มสิบผมให้สามสิบเลยเรื่องหา วิธีการหลากหลายนะครับทั้งการลงทุนทั้งเงินเป็นก้อนแล้วก็เงินที่จับต้องได้เอาหมดอะอะไรเป็นเงินเป็นทองอะหยิบจับอะไรเอาหมดทุกอย่างเต็มสิบให้สามสิบเลยแต่แน่นอนครับ พูดแทบทุกคลิปเกี่ยวกับเลขหาเงินเก่งๆให้ระวังการ บริหารจัดการให้ดีนะครับเป็นคนที่ใช้เงินตามใจ แรงปรารถนาสูงอะอยากได้อะไรต้องได้ใช่ไหมเอออยากได้อะไรต้องได้อยากใช้ต้องได้ใช้อ่ะ โทรศัพท์เปลี่ยนวันละไม่ใช่วันดิปีละเครื่อง รุ่นนี้มาปีหน้ามาใหม่ซื้อใหม่อีก <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการบริหารจัดการของกลุ่มนี้ จะให้ดีนะ ฝากเงินไว้กับชาวบ้านครับ อย่าเก็บไว้เอง <laughs> มีไว้นี่หมดแน่ๆนะครับ หาเก่งใช้เก่ง แต่ถ้าคน เป็นสไตล์ที่แบบว่าหามาใช้ไปอย่างเงี้ยนะ คิดว่าเอ้ยที่ใช้ใช้ไปก็เพราะว่าเราหามาไง เหนื่อยขนาดนี้จะเก็บไว้ดูไม่ใช่แล้ว ต้องเอาไปใช้ เออโอเค แบบนี้ได้ <laughs> เอาไปเลย ถ้าคุณไม่คิดจะเก็บนะ โอเค กลุ่มนี้หามาใช้ไปตลอด มีกินมีใช้ครับ ไม่ต้องกังวล นะครับ มีกินมีใช้ตลอดแน่ๆ ถ้า ไม่ซีเรียสว่าต้องเก็บเงินจ๋าๆนะครับ ให้ระวัง ถ้าต้องการเก็บเงินกลุ่มนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับ อ่ะ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ ระหว่างอัดคลิปเนี่ยก็ฝนตกค่อนข้างหนักนะ บางทีอาจจะมีเสียงฝนเสียงอะไรเข้าไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube คุยด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ